สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกท่านบน YouTube นะคะ แล้วก็เพื่อนๆทุกท่านบนแฟนเพจ WANSUGAR Love Chinese Novel and Series ค่ะสำหรับ episode นี้นะคะ หวานก็มีไฮไลท์ข่าวนะคะ ที่ดูแล้วน่าสนใจดีมาเล่าให้กับเพื่อนๆทุกท่านได้ฟังกันนะคะ ก็ฟังไปว่าเหล่าบล็อกเกอร์แล้วก็บรรณาธิการนะคะ สายข่าวบันเทิงเขาเขียนเรื่องราวเกี่ยวกับอะไรกันบ้างนะคะ แล้วก็พวกข่าวแล้วก็บทความที่หวานนะคะ แปลมาเล่าให้ฟังเนี่ย หวานก็จะไม่ได้ไปเปลี่ยนชื่ออะไรที่เขาเรียกเลยนะคะ เพราะฉะนั้นถ้ามันไม่เหมือนกับที่เพื่อนๆรู้อยู่แล้วว่าเขาใช้ชื่อว่าอะไรเนี่ย มันก็เหมือนกับว่าเราได้ความรู้เพิ่มเติมนะคะ ว่าจริงๆแล้วเขาก็มีชื่ออื่นๆที่ ที่คนในประเทศเขาเรียกนะคะ เพราะว่าอันนี้ก็เป็นคนจีนเขียนถึงคนจีนด้วยกันนะคะ เพราะฉะนั้นก็คือเอ่อมีเยอะมีมีคนมาคอมเมนต์นะคะ เอาเรียกง่ายๆว่าคอมเมนต์ว่าหวานนั่นแหละว่าทำไมใช้ชื่อผิดล่ะเขาไม่ได้ชื่อนี้สักหน่อยอะไรแบบนี้นะคะ ซึ่งจริงๆแล้วอ่ะเราก็เปิดใจก็ได้เราก็รับข้อมูลนะคะ เพราะว่าหวานก็ต้องบอกว่าแหล่งข้อมูลที่หวานเอามาเนี่ยหวานเอามาจากไหน เพราะฉะนั้นชื่อแล้วก็คำที่เขาเขียนอะไรต่างๆ หวานก็ขอใช้เหมือนเขาละกันนะคะสำหรับ episode นี้เรามาเริ่มกันนะคะ ด้วยเรื่องราวของคุณหลิวเจียหลิงค่ะ ก็เป็นดาราสาวรุ่นใหญ่แล้วนะคะ ตอนนี้เธอก็อายุ ห้าสิบเจ็ด ปีแล้วค่ะ แล้วก็มีความสุขกับชีวิตแต่งงาน ก็เกิน สิบ กว่าปีแล้วค่ะ ร่วมกับคุณเหลียงเฉาเหว่ย ซึ่งก็เป็นขวัญใจนะคะ รุ่นใหญ่ของแอดวานเช่นเดียวกันค่ะ ซึ่งคุณหลิวเจียหลิงนะคะ เขาก็มีนักข่าวคือบรรณาธิการที่ชื่อว่ามิสเตอร์ฟางโจแห่งเจ๋อเจียงนะคะ ได้เขียนบทความนี้ขึ้นเมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด ธันวาคมบนเว็บไซต์บันเทิงนะคะ หนึ่งหกสาม ดอท คอม ค่ะ คือเขาก็เล่าว่าคุณหลิวเจียหลิงซึ่งตอนนี้วัย ห้าสิบเจ็ด ปีก็ฉลองคริสต์มาสแล้วก็รอฉลองปีใหม่นะคะ อยู่ที่คฤหาสน์อันหรูหราของเธอค่ะ ซึ่งก็ตกแต่งราวกับพระราชวังสไตล์ยุโรปเลยนะคะ มิสเตอร์ฟางโจแห่งเจ๋อเจียงก็เขียนไว้ว่าเมื่อวันที่ ยี่สิบหก ธันวาคมที่ผ่านมานี้นะคะ คุณหลิวเจียหลิงได้แชร์รูปภาพของเธอในบ้านค่ะ ขึ้นมาบนโซเชียลมีเดียนะคะ ก็โชว์ให้แฟนๆ แล้วก็ทุกคนบนแพลตฟอร์มโซเชียลมีเดียของประเทศจีนเนี่ยได้เห็นบรรยากาศนะคะ การจัดแบบคริสต์มาส แล้วชาวเน็ตจีนนะคะ ก็ชื่นชมว่าโอ้โหเป็นคฤหาสน์ที่งดงามจังเลยค่ะแล้วในรูปนะคะก็คือคุณหลิวเจียหลิงนี่ก็คือนั่งไขว่ห้างอยู่ที่หน้าเตาผิงนะคะ แล้วก็มีแก้วไวน์วางอยู่บนพรมด้วยค่ะ ค่อนข้างจะมีอารมณ์ที่ที่ให้ความรู้สึกว่ามีความสุขแล้วก็ภาคภูมิใจนะคะ เพราะว่าคฤหาสน์นั้นก็เต็มไปด้วยรูปถ่ายของคุณหลิวเจียหลิงค่ะ ซึ่งก็พิสูจน์ได้ว่าบ้านนี้ก็คงเป็นสมบัติของเธอเองนั่นเองนะคะ คุณหลิวเจียหลิงยังคงนั่งอยู่บนโซฟาข้างเตาผิง แล้วก็ท่านผู้เขียนก็เขียนว่าฉันสงสัยว่าเออคุณโทนี่ คุณโทนี่ก็คือคุณเหลียงเฉาเหว่ยนะคะ ก็น่าจะเป็นผู้ที่ถ่ายรูปให้ ซึ่งน่าจะยืนอยู่บนชั้นบนหรือเปล่านะคะ คุณหลิวเจียหลิงเนี่ยก็มีการปิ้งขนมปังแล้วก็ยิ้มให้กับกระจกด้วย แล้วก็ คนนะคะที่มองผ่านภาพนี่ก็ไม่ได้มองไปแค่โฟกัสที่คุณหลิวเจียหลิงค่ะ ก็มองไปที่เฟอร์นิเจอร์รวมทั้งพรมของคฤหาสน์นะคะ ซึ่งก็ล้วนตกแต่งด้วยสีแดงเต็มไปด้วยความสุขรื่นเริงค่ะอย่างไรก็ตามนะคะ เขาก็ได้เขียนไว้ว่าเนี่ยการตกแต่งต่างๆน่าจะเป็นความชอบของคุณหลิวเจียหลิงมากกว่านะคะ เพราะว่าเห็นได้ชัดว่าคุณเหลียงเฉาเหว่ยเนี่ยไม่น่าจะมีรสนิยมเช่นนี้ค่ะ แล้วอีกอีกอย่างหนึ่งนะคะ คุณเหลียงเฉาเหว่ยเขารักภรรยาของเขามาก เพราะฉะนั้นก็จะตามใจไปซะทุกอย่างค่ะนอกจากนี้แล้วรูปนะคะ รูปอื่นๆที่คุณหลิวเจียหลิงโพสต์ขึ้นมาเนี่ยทุกคนก็จะสังเกตเห็นว่าโอ้ยในบ้านนี้ก็เต็มไปด้วยของสะสมล้ำค่าคลาสสิกมีความวิจิตรงดงามการใช้ชีวิตของเธอก็เหมือนอยู่ในพระราชวังที่หรูหราตั้งแต่แบบว่าเป็นช่วงต้นๆของศตวรรษที่ผ่านมาคือในฮ่องกงเนี่ยให้ความรู้สึกเหมือนว่าอยู่ในยุโรปกันเลยทีเดียวนะคะแล้วก็คฤหาสน์ของคุณหลิวเจียหลิงมีพื้นที่ขนาดใหญ่แล้วก็เห็นเตาผิงถึงสองเตากันเลยทีเดียวนะคะในห้องนั่งเล่นซึ่งมีเพียงห้องเดียวนั้นก็มีการตกแต่งเตาผิงสีทองก็สวยงามมากส่วนโต๊ะอาหารก็เต็มไปด้วยการจัดเรียงวางเรียงรายละลานตาดูเยอะนะคะแต่ก็ไม่รกค่ะอันนี้คือท่านผู้เขียนเขาเขียนนะคะส่วนเพื่อนๆจะคิดว่ารกไม่รกก็ดูเอาเองแล้วกันค่ะคุณหลิวเจียหลิงยังโพสต์นะคะให้เห็นไวน์ราคาแพงจำนวนมากเมื่อเห็นชีวิตที่หรูหราของเธอตอนนี้ชาวเน็ตก็อดไม่ได้ที่จะรู้สึกว่าเอ๊ะรายได้ของดารานั้นสูงมากไม่น่าแปลกใจเลยที่คนหนุ่มสาวจำนวนมากเนี่ยได้มีความฝังหัวไปแล้วว่าจะต้องก้าวเข้าสู่วงการบันเทิงให้ได้มากๆในทุกๆปีมีรายงานว่าคฤหาสน์ที่มีมูลค่าหลายร้อยล้านนี้ก็เป็นสถานที่ที่คุณหลิวเจียหลิงแล้วก็คุณเหลียงเฉาเหว่ยเนี่ยมักที่จะชวนเพื่อนๆมาให้ความบันเทิงก็คือมีการจัดปาร์ตี้ทานข้าวกันนะคะในวันธรรมดาแล้วก็มีรายงานทางอินเทอร์เน็ตว่าทั้งสองนั้นมีบ้านหรูอยู่อย่างน้อยสิบหลังในฮ่องกงกันเลยทีเดียวค่ะพวกเขามีอสังหาริมทรัพย์ในเซี่ยงไฮ้แล้วก็ซูโจวด้วยอีกหลายแห่งเมื่อก่อนหน้านี้นะคะคุณหลิวเจียหลิงได้เคยแชร์ภาพครอบครัวขึ้นไปค่ะทีนี้ผู้คนก็ไม่ได้โฟกัสแค่เหล่าจำนวนคนที่อยู่ในรูปนะคะเขามองทะลุออกไปที่นอกหน้าต่างโน้นเลยค่ะก็เห็นว่าโอ๊ยข้างนอกนั้นมันเป็นโซนที่เรียกได้ว่าอยู่ในพื้นที่ที่เจริญรุ่งเรืองมากๆเลยนะคะมูลค่าคฤหาสน์หลังนี้ก็รวมกันก็เกิน หนึ่งจุดสาม พันล้านค่ะเขามีเงินมากขนาดนี้พวกเราก็ดีใจกับเขาด้วยนะคะในอดีตนะคะได้มีพิธีกรซึ่งชื่อว่าคุณจินซิงเนี่ยก็ได้ได้ถามนะคะในนามแบบว่าแทนแทนชาวเน็ตชาวประชาชนว่าคุณหลิวเจียหลิงเนี่ยมี ทรัพย์สินนะคะมีมูลค่าประมาณ แปดร้อย ล้าน จริงหรือไม่นะคะ ซึ่งคุณหลิวเจียหลิงก็ได้ตอบนะคะ พิธีกรท่านนั้นอย่างตรงไปตรงมาว่าเธอน่ะมีมากกว่า แปดร้อย ล้าน ซึ่งก็จะมีคนกลุ่มหนึ่งนะคะ ก็รู้สึกหมั่นไส้เธอแต่จริงๆแล้วนะคะ เท่าที่ดูจากการใช้ชีวิตของเธอเนี่ยก็ดูเหมือนว่าเธอไม่ได้โกหกนะคะ อันนี้ก็เป็นสิ่งที่ท่านบรรณาธิการได้เขียนมาค่ะ แล้วก็ยังเขียนอีกว่าย้อนกลับไปตอนนั้น คุณหลิวเจียหลิงแล้วก็คุณชุยจินเหิง ซึ่งเป็นคนรวยรุ่นที่สามเนี่ยได้ออกเดทกัน ก็คือคนรวยรุ่นที่สามคือคุณหลิวเจียหลิงเนี่ยมีแต่มาอภิมหาเศรษฐีนะคะ มาคบกับเธอค่ะในช่วงที่เธอสดโสดนะคะ แล้วคุณสีจิงเหิงก็เป็นอีกคนหนึ่งที่เคยออกเดทกับเธอค่ะ แต่อย่างไรก็ตามนะคะ ครอบครัวอื่นๆ หรือว่าคนที่เห็นพวกไฮโซ คนอื่นๆที่เห็นว่าคุณหลิวเจียหลิงเนี่ยเดินคู่กับคุณฉีจินเหิงก็ต่างก็ดูถูกอาชีพของคุณหลิวเจียหลิงค่ะ ก็เลยทำให้ทั้งสองคนนั้นนะคะ ต้องเลิกลากันไป ต่อมาฝ่ายชายนะคะ คุณสีจินเหิงก็ได้แต่งงานกับคุณเหอเศร้าจงนะคะ แล้วก็ต่อด้วยคุณหลี่เจียซินค่ะ ตามลำดับมาเลยนะคะ และแม้ว่าคุณหลิวเจียหลิงเนี่ยจะล้มเหลวในการที่จะได้แต่งงานกับคุณสีจินเหิง หรือว่ากับครอบครัวที่ร่ำรวย แต่ตัวเธอเองนี่แหละค่ะ ก็กลายเป็นครอบครัวที่ร่ำรวย แล้วก็มีความมั่นใจมากขึ้นเสียเองนะคะเมื่อหลานชายของคุณหลิวเจียหลิงเพิ่งจบการศึกษาจากมหาวิทยาลัยนอตติงแฮมเนี่ย เธอก็ใช้รถหรูๆเป็นของขวัญให้ไปเลยค่ะ แม้แต่ป้ายทะเบียนยังเป็นชื่อย่อของหลานชายของเธอนะคะ และเธอก็ใช้เงินไปเป็นจำนวนมากเลย หลานชายเธอก็หน้าตาดีสุดๆ แล้วก็มีความสามารถมากค่ะ และเขาก็เป็นทายาทที่ดีเลยนะคะ ของเธอด้วยเช่นเดียวกันค่ะแต่น่าเสียดายนะคะ ที่คุณเหลียงเฉาเหว่ยแล้วก็คุณหลิวเจียหลิงนั้นไม่มีลูกเป็นของตนเอง แต่ว่าพวกเขาก็ใช้ชีวิตอย่างผ่อนคลายแล้วก็อิสระโดยที่ไม่มีความกังวลใดๆค่ะ และนี่ก็เป็นข้อความทั้งหมดนะคะ ของข่าวนี้ที่ทางท่านบรรณาธิการที่ชื่อว่ามิสเตอร์ฟางโจแห่งเจ๋อเจียงเป็นผู้เขียนนะคะ พวกเราก็ยินดีกับคุณหลิวเจียหลิงแล้วก็คุณเหลียงเฉาเหว่ยด้วยนะคะ ที่มีชีวิตแบบนี้ณปัจจุบันค่ะอย่าลืมกด Subscribe ติดตามช่องเอาไว้นะคะ จะได้อยู่เป็นเพื่อนกันไปเรื่อยๆ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งค่ะ จะได้รู้ว่าหวานอัปโหลดวิดีโอขึ้นไปแล้วนะคะ สำหรับ episode นี้หวานลาไปก่อน สวัสดีค่ะ